สวัสดีครับคุณลูกค้าน่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะสำหรับในช่วงของตอนนี้นะครับประมาณกลางๆเดือนเข้ามาแล้วนะครับเราจะมีพวกรถ SUV นะครับ PPV หรือว่ารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับเข้ามาที่ร้านเยอะมากนะครับเพราะว่ามาตอบสนองต่อความต้องการของคุณลูกค้านะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งคันนี้นะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเราไปดูรถสวยคันนี้กันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับอันพามาดูตัว FORTUNER นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้เป็นตัว 2.7V นะครับรถปี 2015 ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง 3,000 หรือว่า 2.7 นะครับตอนนี้เรามีรถเข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้หลักๆเดี๋ยวเรามาเอาตัว 2.7 คันนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหน้าก่อนนะครับแล้วก็ความน่าใช้ของตัวรถคันนี้กันด้วยนะครับส่วนสำหรับคันนี้นะฮะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวโคมไฟหน้านี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้าแล้วนะครับแล้วก็ส่วนหลอดใหญ่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะตรงนี้มีมาให้พร้อมนะครับตัวรถสวยปี 2015 นะครับโฉมนี้ผมต้องบอกงี้นะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยยังต้องมีคนน่าใช้อยู่นะครับไม่ว่ายังไงก็เกือบว่าจะเป็นอมตะเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับราคาไม่แพงนะครับรับรองว่าถูกใจคุณลูกค้าหลายๆคนแน่นอนนะครับ ในส่วนด้านหน้านะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ย FORTUNER นะครับเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเยอะมากนะครับช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหเรามาทั้งตัวเครื่อง 2.7 หรือว่าเครื่อง 3,000 เนี่ยขายหมดเลยนะครับตอนนี้ก็มีรถเข้ามารองรับใหม่แล้วนะครับอันนี้คือเซตใหม่นะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนี่สีขาวสวยนะครับตัวคิ้วซุ้มล้ออะไรแบบนี้นะครับทุกอย่างครบหมดนะครับเดิมๆโรงงานนะฮะส่วนตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 17 นะฮะแล้วก็ยางปี 2020 นะครับตรงนี้เราทำให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาในส่วนของรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับคลิปนี้แล้วก็ตัว TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนของไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับตัวด้านข้าง FORTUNER นี่ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวมือเปิดนะครับ แล้วก็ด้านบนนี่ก็จะเป็นตัวราวหลังคานะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นแนวแบบว่าเราขนของออกทริปออกเที่ยวต่างจังหวัดนะครับพวกจักรยานไว้มัดชงมัดเชือกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกตรงพวกเต็นท์อะไรแบบนี้ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ 2.7 ไม่ใช่ว่าลุยไม่ได้นะครับ 2.7 สามารถลุยได้นะครับแคมปิ้งไปปิกนิกกับเพื่อนนะครับตอบโจทย์ได้แน่นอนนะฮะ ในส่วนของล้อหลังนะครับเหมือนกันนะขอบ 17 นะครับแล้วก็ยางปี 2020 นะครับตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้กับผู้ลูกค้าแล้วนะครับก็ขอให้รถคันนี้เนี่ยนะครับตอบโจทย์และก็รถพร้อมใช้งานนะครับใครได้ไปเนี่ยเครื่อง 2.7 คันนี้ถือว่าโชคดีเลยนะครับอันนี้นะฮะตัวรถด้านข้างนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับอันนี้สดๆแบบเรียวๆเลยนะครับ ฝาท้ายนี่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์สวยนะครับตัวดาบฝาท้ายเนี่ยนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือ Fortuner ขึ้นมานะครับเป็นแบบตัวนูนสวยมากนะครับมีเอกลักษณ์แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวสปอยเลอร์นะฮะแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3นะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเราเปิดดู ส่วนด้านใน กันหน่อยนะครับหรือว่าตัวบรรจุสัมภาระนะครับห้องบรรจุสัมภาระหรือว่าเบาะตอนหลังนะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยที่เราเปิดเข้ามานะครับเราจะเห็นเลยนะฮะแผ่นกันรอยนะครับตรงนี้ติดตั้งให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวที่เสียบไฟนะฮะแล้วก็อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงอะไรต่างๆนะครับมีให้ครบหมด ส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยเราพับเก็บเบาะให้สำหรับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีคนนั่งเบาะแถวหลังตอนที่3นะครับเราก็สามารถวางของเก็บของนะครับสะดวกสบายมากแล้วก็พื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่กว้างขวางนะครับส่วนเบาะตอน2เนี่ยก็สามารถพับเก็บได้นะครับมาตราก็ 60-40 นะครับแอร์ก็มีแอร์ราวนะครับแอร์ตอนที่2แอร์ตอนที่3นะครับทุกอย่างครบหมด Fortuner นี่ถือว่าเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ได้รับความตอบรับที่ดีจากลูกค้าหลายๆท่านเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งฮะที่ไม่ว่ายังไงนะครับก็ยังมีความน่าใช้อยู่ในตัวของมันเองนะครับตรงนี้เนี่ยรถสวยอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับใครกำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับ Fortuner 2.7 คันนี้นะฮะตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับใครดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับไปเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างครับสำหรับรถครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบเน้นรายละเอียดแบบยิบย่อยอะไรอย่างนี้เอาให้หมดทุกเม็ดเลยนะครับในส่วนของเบาะตอนที่2เนี่ยนะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตรงหัวเข่าของผมเนี่ยสามารถยังเหลือเยอะเลยนะครับนั่งสะดวกสบายนะครับตัวผมเองเนี่ยสูงมา180 กว่านะครับเหลือพื้นที่ด้านบนนะครับแล้วก็พื้นที่ในการเหยียดขาอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในส่วนของตัวเบาะด้านตัวที่2เนี่ยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะก็สามารถปรับเอนได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดเราอยากพิงแบบสบายๆก็ปรับเอนลงไปหน่อยนะครับถ้าเกิดอยากให้พอดีก็ปรับให้มันเข้ากับสรีระของตัวเราเองนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยกับที่พักแขนนะครับไว้พักแขนตรงนี้ก็โอเคนะครับแล้วก็เบาะหลังตรงนี้นะครับสามารถพับเก็บได้ 60-40 นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะมีแอร์ตอนที่2มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับส่วนของคอนโซลกลางเลยนะครับเราสามารถเปิดปิดปรับความแรงของตัวแอร์อะไรนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งนะครับความสะดวกสบายให้สำหรับตัวรถคันนี้นะครับรถครอบครัวนะฮะ Fortuner เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการใช้งานที่ดีมากนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับมาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับรับรองคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตอนหลังเราดูไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปดูในส่วนของ ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของเบาะตอนหน้ากันบ้างนะครับสำหรับคอนโซลหน้านี่ก็จะเป็นสีดำนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้นะครับแล้วก็คอนโซลกลางนี่ก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้สีอ่อนๆนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถให้อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นจอ DVD นะครับตัว Navigator กล้องถอยนะครับ CD วิทยุ MP3 อะไรอย่างนี้เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับก็ถือว่าอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นออปชันที่ดีเลยสำหรับรถ 7 ครอบครัวแบบนี้นะครับ7ที่นั่งนะครับ7ครอบครัวพูดผิดนะครับในส่วนของถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแบบออโต้แล้วนะครับเพิ่มทีละ 0.5 องศานะครับแล้วแต่เลยเราสามารถปรับอุณหภูมิได้แบบตามที่เราต้องการเลยหรือว่าเราจะกดให้มันเป็นออโต้แบบนี้ก็ได้นะครับในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยนะฮะก็จะมีที่เสียบ USB นะครับแล้วก็ AUX แล้วก็ที่เสียบไฟนะครับ โอเคออปชั่นค่อนข้างสวยนะครับในสำหรับคอนโซลหน้าเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน channel นะครับเล่นโหมดต่างๆนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็กดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้อีกเช่นกันตรงพวงมาลัยนะครับเล็กกระทัดรัดจับง่ายนะครับแล้วก็ขับขี่สะดวกสบายนะครับพวงมาลัยเบามากนะฮะตรงนี้ก็เพิ่มนะฮะอรรถรสในการขับขี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนนะฮะกระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับแล้วก็มีลำโพง tweeter คู่หน้ามาให้นะฮะตรงนี้ก็ติดมาให้ติดตั้งมาจากป้ายแดงอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ออกห้างสวยๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะสำหรับคันนี้ 2.7 นะครับข้อดีของตัว 2.7 เนี่ยอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรามองในเด่นๆเลยนะครับเครื่องจะเงียบกว่าดีเซลนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะตรงนี้ก็เป็นออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ให้มาค่อนข้างที่จะ perfect นะครับเหมาะสมกับตัวรถ7ที่นั่งแบบนี้นะครับสำหรับภายในนะฮะเราดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถสวยนะครับทั้งตัวรถภายนอกตัวรถภายในนะครับตัวรถค่อนข้างที่จะใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัว FORTUNER เนี่ยนะครับยังไงก็น่าใช้นะครับปีไหนก็น่าใช้ตัวไหนก็น่าใช้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยราคาพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคาท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องมันดีกว่าครับเรามาดูในส่วนสุดท้ายของตัว FORTUNER คันนี้กันแล้วนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวเครื่องนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,700 ซีซีนะครับ VVTi เดิมๆโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้าห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ 2.7 ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับแล้วก็ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่ารถคันนี้ยังไม่ได้กิดแก๊สนะครับหรือว่ารถยังไม่ได้ดมแก๊สเลยนะครับตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดนะครับถ้าเกิดใครอยากมีตัวพลังงานทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถเอาไปติดตั้งแก๊สเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนะฮะคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับแต่เข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับน็อตฝากระโปรงหรือว่าน็อตตัวทั้งคันเนี่ยนะฮะไม่ขยับสักนิดเลยนะครับแล้วก็ตัว ตัว ARC นะครับโตโยต้าที่ปั๊มมาจากโรงงานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็แผ่นเพจตัวติ๊กเกอร์มอกนะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับตัวแบตเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเป็นของ Panasonic อันนี้เบิกให้ใหม่เลยนะครับตัวรถคันนี้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับใครกำลังมองหารถ7ที่นั่งสักคันหนึ่งนะครับผมก็จะขอแนะนำเป็นตัว FORTUNER 2.7 คันนี้เลยนะครับโอเค เราดูตัวรถกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาฟังกันราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ FORTUNER นะครับ 2.7 ตัว V นะครับ รถปี 2015 นะครับ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับ ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 629,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ มีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจจริงๆ อยากได้จริงๆ อยากเป็นเจ้าของจริงๆนะครับ ทักติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับ พวกเราร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะพร้อมยินดีและก็ให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอันเอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ